คนเดียวได้อะขึ้นเลยเอา ขึ้นไป
ค่ะหนูขึ้นกับผู้ปกครองไง ผู้ปกครองที่เขา
สวัสดีป้าติ่งยังลูกติ่งสวัสดีค่ะสวัสดียังลูก
ไม่มีใครอยู่เลยเขาไปกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้
ไม่มีใครอยู่เลยมีแต่พี่เต๋าอยู่เขาไปแต่งตัวกันหมดแล้ว
ยเขาไปส่งกันหมดแล้ว เฮ้ยเขาไปกันหมดแล้วไปเร็ว
เขาไปแต่งตัวกันหมดแล้วอ่ะทำไงอ่ะทีเนี้ย
เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ย
ไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ย
เขาไปกันหมดแล้วเขาอยู่งานกันหมดแล้วไปเปลี่ยนชุดเร็วจะได้แต่งตัวสวยเหมือนเขา
มาเร็ว
เขามีกระโปรงไฟวิบวับด้วยนะคะ
ใครเนี่ย
เขาใส่
สวัสดีค่ะ
ใครอ่ะ
เขาเขามีกระโปรงอย่างนี้ค่ะแล้วเขาก็มีไฟค่ะแล้วเขาก็ทำผมสีม่วงค่ะแม่ไก่ก็มีผมสีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ใครเอ้ยใครมาวะ
ใครมาใครมา
หนูเป็นเด็กหนูไม่ได้ทำผมสี
โอ้หนูเป็นเด
โอ้หรอ็แล้วแต่ว่าเราใส่กระโปรงไฟได้นะคะเขามีไฟกระโปรงไฟกันทุกคนเลยนะ
กหนูไม่ได้ผมสี ไปไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะยาคนเก่ง
สวัสดีค่ะลุงยังอ่ะลูก
หนูหนูมีไหมอะกระโปรงไฟอะ
นี่สวัสดีค่ะยังคะ
ไม่คิดถึงกันเลยเหรอ
ไปไหม
มีกระโปรงไฟเหมือนคนอื่นไหมคะ
คิดถึงป่ะคิดถึงป่ะ คิดถึงไหม หืมคิดถึงไหม
ไปปะ หนูไปเปล่า
คิดถึงเปล่า
คิดถึง
ไปไหมไปเล่นกันเปล่า
ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดหนูก็ไปเปลี่ยนชุดไป
อ่าหนูเอาชุดมาเปลี่ยนใช่
ไปเปลี่ยนชุดมาเร็ว
แล้วมารถอะไรอ่ะ
ไหม
อันนี้
คะ
มารถอะไร
หนู
อันนี้ก็สวยดีนะคะ
หนูมารถตู
อันนี้ก็สวยดีนะคะแต่มันสวยไม่
้
แม่ขาอัน
เท่า
จ๋า
นี้สวยดีอ่ะ
ค่ะสวยดี
สวยเยอะจริง
สวัสดีค่ะสวัสดีน้านัด
หนูไปเปลี่ยนชุดก่อน
หวังเลย
<laughs> หนูไปเปลี่ยนชุดก่อน
ทุกคนทำไมไปเปลี่ยนชุดกันหมดเลยอ่ะ
อ่าก็เดี๋ยวเขาไปงานเลี้ยงตอนเย็นกันไงคะ
หนูไปงานเลี้ยงด้วยสิ
หึ
หนูไปงานเลี้ยง หนูไปงานเลี้ยงพี่ใครอ่ะ งานเลี้ยงพี่ใคร บอกหน้าแบบว่าเจอ
ดารารับเชิญ อุ้ยป๊าป๊าก็ไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
อ้าว ไปจิไปจิไปโต๊ะป๊าป๊ารอป๊า
ไปเปลี่ยนชุดก่อนให้แบบว่า
ชุดหนูอยู่ในรถนะลูก
รถไหน
รถป๊าไง
อืมก็ไม่เป็น
ก็ปะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดรอป๊าป๊าแป๊บนึง
ไม่ เราหายไปเลยเถอะวุบเลย
วูบไปเลยเหรอ
วุบวุบวุบ
วูบไปเลยเหรอวูบยังไงล่ะแม่ไม่มีกุญแจรถจอดไหนก็ไม่รู้
วุบ
เดี๋ยวแม่โทรหาป๊าก่อนได้ไหม
ไม่ได้อ่ะ
ได้สิ
อุ้ยแม่ค่ะหนูดูอันนี้ มีเสือด้วยเห็นปะ เห็นไหม มันต้องระบายสี
ใครระบายเนี่ย
ไม่ระบาย
อืม